สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ zNewS เป็นรายการที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการเกมและ Esport และเรื่องราวในคลิปนี้นะครับก็อยู่กับเกม Ragnarok Online ที่มีการ์ดในเกม Ragnarok ใบหนึ่งนะครับที่หายากมาก จนราคาเนี่ยพุ่งสูงไปถึง 2 ล้านบาท ก็มีหลายคนนะครับวิจารณ์ว่าแค่ไอเทมในเกมเนี่ยจะซื้อทำไมต้อง 2 ล้านบาท โง่หรือเปล่า หรือเรื่องราวมันจะเป็นมายังไง พบกับผม ZzMan ผมมีสิ่งดีๆที่ผมใช้อยู่มาแนะนำแว่น OPHTUS Zero ใส่แล้วสบายตาเล่นเกมได้นานขึ้น ลดปัญหาอาการเจ็บหู เมื่อใช้คู่กับหูฟัง ทนทานด้วยวัสดุสุดพรีเมียม สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ใช้โค้ด ZzMan ได้รับส่วนลด 100 บาทเลยครับผม ก่อนที่ผมจะไปเล่าเรื่องเกี่ยวกับดราม่า Ragnarok Online นะครับ ผมขอบอกก่อนนะครับว่าผมไม่เคยเล่นเกม Ragnarok Online เพราะผมเกิดไม่ทันจริงๆเว้ยยุคนั้นผมได้ยินชื่อเสียงของ Ragnarok Online มานานมากแล้วครับ ว่าเป็นเกมที่ดี สนุก และเป็นอาชีพที่ทำเงินให้ใครหลายคนเนี่ยตั้งตัวได้มานักต่อนักแล้วฮะ ดังนั้นนะครับการเล่าเรื่องในคลิปนี้ของผมนะครับจะเป็นความคิดเห็นจากคนนอกวงการที่ไม่ได้เอ็นเอียงไปทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับคือเรื่องราวนี้นะครับมันเริ่มมาจากเกม Ragnarok Online นะครับได้มีการอัปเดตการ์ดเข้าไปในตัวเกมครับเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยตามล่าการ์ดต่างๆนำมาใช้ประโยชน์ครับและสิ่งที่น่าสนใจที่สุดนะครับคือในตัวการ์ดที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยอัปเดตลงในตัวเกม ก็มีการ์ดใบหนึ่งครับที่เป็นเป้าหมายของผู้เล่น Ragnarok ทั่วปัตตภีที่อยากได้มาครอบครองมากที่สุด นั่นก็คือการ์ด Golden Tip Bug หรือที่รู้จักกันในนามแมงทอง โดยคุณสมบัติของการ์ดใบนี้นะครับก็คือป้องกันเวททุกชนิด จึงกลายเป็นการ์ดที่มีความต้องการอย่างมากสำหรับกิลด์ใหญ่ๆที่จะใช้ในการ PVP และการ์ดใบนี้นะครับก็ drop ออกมาแล้วถึง 2 ใบ และเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มีคนซื้อการ์ดใบนี้ไปแล้ว และผู้ที่ซื้อการ์ดใบนี้ไปนะครับคือเจ้าของเพจ Lazy Johnny เป็นหัวหน้ากิลด์ใหญ่อย่างบูลลี่ โดยราคาของการ์ดใบนี้ก็ปิดไปที่ 2 ล้านบาท ว้าว อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าผมเนี่ยไม่เคยเล่น Ragnarok นะครับแต่ผมเนี่ยเคยได้ยินชื่อเสียงจากกิลด์บูลลี่เนี่ยมาบ่อยมากๆครับจากสตรีมเมอร์ชื่อดังหลายคนนะครับโดยเฉพาะนะ Noctis AK47 พูดถึงกิลด์บูลลี่เนี่ยบ่อยมากๆครับเพราะว่า Noctis ของเราเนี่ยไปมีประเด็นกับกิลด์บูลลี่เนี่ยบ่อยจัดๆเลยฮะและผมคิดว่ากิลด์บูลลี่เนี่ยเป็นกิลด์ที่ใหญ่ที่สุดในเซิร์ฟแล้วมั้งครับการ์ดใบแรกก็ตกไปอยู่ในมือของกิลด์บูลลี่อะและการ์ดใบที่2อะตกไปอยู่ในมือของใคร คือผมก็พยายามไปหาข้อมูลนะครับคือผมคิดว่าการขายการ์ดราคา 2 ล้านเนี่ยต้องเป็นข่าวบ้างแหละที่ไหนได้ครับแทบไม่เป็นข่าวเลยเว้ยคือผมก็ไม่แน่ใจนะครับส่วนใหญ่เขาไม่เปิดเผยข้อมูลกันหรือยังไงวะแต่ผมก็ได้ไปเจอข้อมูลในกลุ่มนะครับเขาบอกว่าการ์ดใบที่2เนี่ยถูกขายไปในราคา 2 ล้านเหมือนกันครับแต่คนที่ได้ไปเนี่ยคือกิลคู่แข่งของกิลบูลลี่ครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ากิลไหนนะคงเป็นสักกิลในรูปนี้ละมั้งฮะถ้าใครรู้นะครับว่าเป็นกิลไหนมาคอมเมนต์หน่อยนะฮะแน่นอนนะครับว่าราคาการ์ดมันขนาดนี้เนี่ยสามารถซื้อบ้านซื้อรถซื้อคอนโดได้สบายเลย ก็คงหนีไม่พ้นพวกคนนินทาใช่ไหมล่ะไม่ว่าจะเป็นเอาเงินไปลงทุนอย่างอื่นไม่ดีกว่าเหรอเอาเงินไปซื้อบ้านซื้อรถดีกว่าไหมเดี๋ยวเซิร์ฟก็ปิดแล้ว <laughs> ผมก็แปลกใจนะครับ คนซื้อไม่บ่น คนบ่นไม่ซื้อ ผมว่าคนที่เล่นเกม Ragnarok Online ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่เด็กแล้วครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็มีอายุ 25 บวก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 ไปทั้งนั้นแล้ว ผมเชื่อนะครับว่าเขาเนี่ยมีวุฒิภาวะมากเพียงพอในการตัดสินใจ และผมมั่นใจได้เลยนะครับว่าคนที่ถือเงิน 2 ล้านเนี่ยเขาไม่ได้โง่ ผมว่าอารมณ์เดียวกับพวกใจบุญแต่เงินคนอื่นนะฮะ ท่านผู้ชมเนี่ยเคยเห็นดาราจัดปาร์ตี้ 2-3 ล้าน ซื้อรถ 10-20 ล้าน และมีคนมาคอมเมนต์ว่าเอาเงินไปบริจาคไม่ดีกว่าหรอ เคยไหมครับ ผมว่ามันก็แปลกๆอยู่นะ เงินเขาเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาถูกไหมฮะ เขาหาเงินมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง แต่ก็มีอยู่หนึ่งประเด็นนะครับที่น่าสนใจมากๆ คือมีคนบอกผมมานะครับว่าการ drop การ์ดเนี่ยมันเป็นเรื่องของธุรกิจไม่ใช่ดวง ผมก็งงนะครับว่า เอ้ย การ drop การ์ดนี่มันไม่ใช่ดวงยังไงวะ มันก็ต้องสุ่ม drop จากตีบอสไม่หรอ หรือว่าล่า monster อะไรพวกนี้ไม่ใช่หรอ แต่คนนั้นนะครับเขาบอกกับผมมาว่า รู้เปล่า เซิร์ฟเนี่ยเปิดให้ล่าไม่กี่วัน การ์ดแม่งก็ drop และคนที่ได้การ์ดไปเนี่ยก็มีแต่หน้าเดิมๆ ทีมเดิมๆ timing มันลงล็อกเกินไปไหม เซิร์ฟนี้ไม่มีการ drop การ์ดมานานเป็นชาติแล้ว แต่พอมีคนมาจัดทัวร์นาเมนต์การแข่งขัน ตัวเกมกับ drop การ์ดที่เทพที่สุดในการ PVP มันแปลกๆไหมอะซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าผมเนี่ยไม่ใช่ผู้เล่น Ragnarok Online ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าคนคนนั้นน่ะเขาพูดจริงไหม ผมไม่สามารถบอกได้เต็มปากนะครับว่าการ์ดเนี่ยมันจะ drop กันเองไหมฮะ แต่สิ่งที่คนคนนั้นเขาพูดมาเนี่ยมันก็น่าคิดอยู่นะ และผมเนี่ยอยากฟังความคิดเห็นจากผู้เล่น Ragnarok Online มากกว่านะครับว่ามันจะมีเรื่องพวกนี้ไหมนะครับกับการ drop การ์ดกันเองภายในกลุ่มเนี่ยและก็นำการ์ดนั้นมาขายต่อ และอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าเกม Ragnarok Online เนี่ยเป็นเกมที่สร้างอาชีพให้กับใครต่อใครหลายคนมานักต่อนักแล้วครับ และเกม Ragnarok Online นะครับก็ถือว่าเป็นเกมยุคบุกเบิกของเกม MMORPG เลยก็ว่าได้นะครับ และเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์นี้บ้างครับคอมเมนต์มาได้เลยนะฮะ และเรื่องราวเรื่องต่อมานะครับกับทีม Secret Jin อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าทีม Secret Jin เนี่ยเป็นทีม PUBG Mobile ของประเทศไทยนะครับแต่เจ้าของทีมเนี่ยคือ Puppy เป็น pro player Dota 2 ชื่อดัง แต่ก็ได้มีข่าวร้ายนะครับกับทางทีม Secret Jin นะครับคือทางเก่งโซ่เนี่ยได้ถูกปลดออกจากทีม Secret เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือทางสังกัดนะครับก็ได้ออกมาประกาศนะครับบอกว่าภายหลังจากการตรวจสอบอย่างละเอียดจากทาง PUBG Mobile League ได้พบว่า Secret เก่งโซ่ได้ละเมิดกฎข้อบังคับของลีกจึงทำให้ต้องลงโทษตามข้อบังคับ โดยการแบนออกจากการแข่งขัน PUBG Mobile ทุกรายการมีผลตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมเป็นต้นไป ด้วยเหตุดังกล่าวทางสังกัดจึงออกประกาศนี้เพื่อปลดเก่งโซ่ออกจากการเป็นนักกีฬาของสังกัด เนื่องจากกระทำผิดละเมิดข้อบังคับของลีกการแข่งขันละเมิดสัญญาการเป็นนักแข่ง และพฤติกรรมอันก่อให้เกิดความเสียหายแก่ทีม และเนื่องจากการที่ ทาง Secret Jin เนี่ยไม่ได้ออกมาบอกชัดเจนนะครับว่าเก่งโซ่เนี่ยโดนปลดโดนแบนจากลีกเนี่ยเพราะอะไรนะครับก็มีแฟนๆนะครับสงสัยว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยที่ทำให้เก่งโซ่โดนปลดอย่างในประกาศที่ผมบอกไปว่าเก่งโซ่ได้ละเมิดข้อบังคับของลีกเนี่ยจึงทำให้โดนแบนจากการแข่งขัน PUBG Mobile ทุกรายการเนี่ยมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรกันแน่ คือมองจากตรงนี้นะครับผมมองว่าเป็นการแบนที่ร้ายแรงมากเลยนะครับถึงกับแบนทุกรายการแบบนี้ ผมมองว่าการที่ทีม Secret Jin เนี่ยไม่บอกสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยมันก็มองได้หลายมุมนะครับ ประการแรกนะครับสาเหตุที่ไม่บอกว่าโดนแบนเพราะอะไรเนี่ยมันอาจจะเป็นการให้เกียรตินักกีฬาก็ได้นะครับถ้ามองในมุมแบบนี้นะหรืออาจจะมองอีกมุมนะครับว่าอาจจะมีระบุในสัญญาก็ได้นะครับตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าโดนแบนเนี่ยจะไม่บอกสาเหตุที่ทำให้นักกีฬาเนี่ยเสียหายอะไรงี้ไง อันนี้โดยส่วนตัวของผมนะครับผมกลับมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่ไม่บอกสาเหตุที่แท้จริง เพราะจะทำให้เก่งโซ่เนี่ยจะได้มีอาชีพ อาจจะเป็นสตรีมเมอร์ต่อได้ หรืออาจจะผันตัวไปเป็นโค้ชอะไรทำนองนี้ครับ จะได้ไม่มีเรื่องเสียๆเนี่ยติดตัวไปไงฮะ และเพื่อนๆล่ะครับมองมุมไหนครับที่ทางต้นสังกัดเนี่ยไม่บอกสาเหตุที่แท้จริงของการโดนแบนฮะคอมเมนต์มาได้เลยนะฮะ และเรื่องราวเรื่องต่อมานะครับก็อยู่กับทีม Bacon Time คือทาง Bacon Time นะครับก็ได้ออกมาประกาศสมาชิกคนใหม่นะครับเป็นอดีตนักกีฬา Esport ระดับแนวหน้าของเมืองไทยนะครับอย่างมิกกี้ฮะอดีต pro player Overwatch ชื่อดังครับที่ไปแข่งกับทีมระดับโลกมาแล้วแต่ทางเพจนะครับก็ไม่ได้บอกนะครับว่ามิกกี้เนี่ยจะมาทำหน้าที่อะไร คือทางเพจเนี่ยบอกแค่ว่าหน้าที่ที่มิกกี้จะทำเนี่ยเป็นความลับครับ โอเค มาทายกันเล่นๆดีกว่าครับว่ามิกกี้ของเราเนี่ยจะมาทำหน้าที่อะไร ถ้าให้ผมเดานะครับ อันนี้ผมเดานะ เดาจากสมองอันน้อยๆของผมนี่เลยครับ ผมมองว่าด้วยความสามารถและความคิดประสบการณ์ของมิกกี้เนี่ยผมมองว่าจะมานั่งเป็นหัวหน้าโค้ชครับของเกม FPS เพราะอะไรรู้หรือเปล่าครับ เพราะว่ามิกกี้เนี่ยเคยมีประสบการณ์กับทีมใหญ่อย่าง Envy มาแล้ว คือทีมใหญ่ๆนะครับในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีการวางแผนทั้งโค้ชนักจิตวิทยา นักโภชนาการ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ ด้วยประสบการณ์ของมิกกี้เองเนี่ยที่เคยแข่งกับทีมใหญ่ๆระดับโลกมาแล้วเนี่ยผมมองว่าทางมิกกี้เนี่ยอาจจะต้องมาสอนหรือควบคุมเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยาให้กับทางเบคอนไทม์อย่างแน่นอนฮะและล่าสุดนะครับทางเบคอนไทม์เนี่ยก็กำลังจะทำทีม FPS อย่างเกม PUBG Mobile ด้วย ถ้าให้มิกกี้นะครับมานั่งคุมในเรื่องกำลังใจของนักกีฬาจิตวิทยาของนักกีฬา และวิธีการคิดวิเคราะห์วางแผนเนี่ยผมคิดว่ามิกกี้เนี่ยทำได้ดีมากๆครับจากประสบการณ์ที่ผ่านมาของเจ้าตัวนะ และไม่แน่นะครับมิกกี้เนี่ยอาจจะไม่ได้คุมแค่เกม FPS นะครับอาจจะคุมทุกเกม นักกีฬาทุกคนของเบคอนด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าประสบการณ์ของมิกกี้เนี่ยก็รู้ๆกันอยู่นะฮะอันนี้ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเดานะครับเดา ล้วนๆเลยฮะ ทุกคนก็ลองคิดดูนะครับว่าถ้าให้มิกกี้เนี่ยจะมาเป็นสตรีมเมอร์ในสังกัดอย่างเดียวเนี่ยมันก็คงจะเสียเปล่าใช่ไหมเพราะว่าฝีมือระดับมิกกี้เนี่ยทำอะไรได้มากกว่านั้นเยอะครับ ถ้าใครที่เคยไปดู stream ของมิกกี้เนี่ยที่แข่งหรือซ้อม Valorant กับพี่เอยไวเปอร์บ่อยๆเนี่ยก็จะรู้นะครับว่ามิกกี้เนี่ยสามารถมองข้อผิดพลาดของทีมได้เป็นแบบช็อตต่อช็อตเลยฮะ สามารถจี้ได้เป็นแบบตัวต่อตัวเลยครับว่าคนนี้ต้องเล่นยังไงต้องเล่นแบบไหน และที่สำคัญที่สุดนะครับข้อโดดเด่นของมิกกี้เลยนะฮะต่อให้ทีมสถานการณ์จะย่ำแย่แค่ไหน จะถูกฝ่ายตรงข้ามยำเละสกอร์ทิ้งห่างแค่ไหน ทางตัวของมิกกี้เองนะครับก็จะยิ้มออกมาได้เสมอฮะนี่แหละครับคือข้อดีของมิกกี้และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่ามิกกี้เนี่ยที่ย้ายสำมะโนครัวมาอยู่กับเบคอนไทม์เนี่ยจะมาอยู่ในตำแหน่งไหนทำหน้าที่อะไรคอมเมนต์มาเลยนะฮะและผมก็ขอจบการเล่าเรื่องแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามเพจ ZzMan ด้วยนะไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย